สวัสดีสบายดีเด้อสบายดีเบิดสุผู้สุคน เออเอาลง YouTube ไว้ก่อน อันนี้บรรยากาศการมาบวชให้บุญให้พ่อพ่อ ผู้ใดอยู่ในคลิปนี่ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามช่อง YouTube ข่อยเด้ออีหล่าพาม่วนเด้อ อันนี้เป็นแม่ชีบวชแล้วบ่ได้ซิกเลยนี่ ทางนี้สิบวชเป็นพระเป็นเณร มีทั้งผู้น้อยผู้ใหญ่ อย่าลืมค่ะไปกดติดตามช่อง YouTube ให้กำลังใจช่องอีหล่าพาม่วนนะจ้า อย่าลืมกดให้เด้อลูกชาย เว้าม่วนๆลูกเว้าม่วนๆอ่าสบายดีท่านผู้ชมแน่ เก็บบรรยากาศไว้เบิ่ง ผู้เชลฟี่ก็มีพี่น้องเอ้ย กวดกาจำนวนคนมึงรู้จักคน นางขาวนี่จักคน นางขาวสักแปดคนนับมาข่อยแล้วบ่ ไอ้จัวเด้ บ่ปูก็ได้สาดนะเพิ่นปูอันนี้แพงๆเลย
งามเด้อเด็กน้อยเด้อ
พระเพิ่นมาแล้ว
เด็กน้อยเรียนข้างหลังเลย
เบิ่งบรรยากาศ
ลาเที่ยวทั่ว โอ้ยอยู่ถุงส่งคนก็ย่างนะ
จือจือเด้อบัดแก้บ่บ่รวมกับตัวนั้นเด้อแก้แก้เราไปต่างหากแม่นโตโตของเจ้าน่ะ
แก้ละ
พิเศษว่าต้น
แม่นสองสองคนเจ้าแก้แล้วป้าไปต่างหาก
พิเศษแต่บ่ได้ใส่ไข่ติ
ขน้อยแน่ สาธุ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 
สิบสองสิบสี่
อย่าต้องลุกขึ้น กราบ กราบกราบแน่แน่ก็เลยกราบกราบลงลงตีนมา เออ กราบ
เห็นตา
ผมเคยเห็นอยู่ว่า โอ้ยบอกว่ามันอยู่ทางน้าผมเคยเห็นลูกตีนขึ้นลูกยืนขึ้นเลยยืนขึ้นนะยืนขึ้นทุกคน
ไอ้โน่นไอ้นี่มึงคนเห็นนะ
ลูกหัวลงมาลูกหัวลงมากราบลง ลูกมาคุกเข่ากราบลง ลูกขึ้นอีกบาทนึงลูกตีนขึ้นเด้อ
ไปสาม
ลูกลงอีก กราบลงไป
หัวได้น้อยไม่ได้เจ้าแห่นะ
ยืนลงมือ
ยืนยืนลง
ยืนลงมือ
หัว
ตีนใกล้ใกล้เด้อตีนเด้อไม่ห่าง ว่ากำลังเพิ่น อย่าปากอย่าปาก ฟังคนเล่า
กาสา วันทา วันทามิพันเต มิพันเตสัพพัง สัพพังสัพพลาสัพพลาสังขาสังขามาทมิ
ชี้เอาตีนจุ่มเข้ากันชี้
เต
เออ
มายา มายากะตัง กะตังปุญญังปุญญังไมหังไมหังสามีนาสามีนาอนุโมอนุโมอิตาปังอิตาปังสามีนาสามีนากะตังกะตังปุญญังปุญญังไมหังไมหังตาตาปังตาตาปังสาธุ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 อนุโมอนุโมอิตามิอิตามิกาสะกาสะอรุญญังอรุญญังกตวากตวาปปัสสังปปัสมะ ยาจามะ ตียัมปิ ตียัมปิอาหังปันเต ปัปปัสสัง ยาจามะ ยาจามะ ตียัมปิ ตียัมปิอาหังปันเต เจ็บหัวเข่าว่ะ นั่งตัวหมอบก็ได้เจ็บหัวเข่านั่งตัวหมอบก็ได้
นั่งตัวหมอบ
นั่งตัวหมอบหมอบเข่ามานั่งปากเพี้ย
บอกแม่ต้องบอกแม่
ประจักษ์นั่งปากเพี้ยก็บอกเป็น เจ็บหัวเข่าเด็กหัวเข่านี่
มันหลานมือข้างนี้พ่อ
อดเอาลูกอดเอา
เอาข้างนี้
นั่งมือว่า นี่นั่งตบเข่าคือไอ้นี่ก็ได้นี่
เจ็บหัวเข่า
นี่นั่งตบเข่า
นั่งแบบไอ้กี่นี่
เอาเสื้อที่ห้อง
อ่ะอ่ะจะเราจะแล้วมาหลังสัพพทุกขา เอสรณะ นิพพานะ สัจจิ กะ อนาถายะ
ไอ้นนท์ไอ้นนท์
เอตัง
อุ้มขึ้นได้ไหม
กาสาวัง สัตตวา อัปปาเสถะ มีปันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ สัพพทุกขะ ติสรณะ นิพพานะ สัจฉิกะ อนาถายะ เอตัง กาสาวัง สัตตวา อัปปาเสถะ
เข้าแถวเข้าแถว
เข้าแถวแถวจัดเป็นทหารเนี่ย
พี่มาพี่ยังมาเป็นแถว ยังเข้ามายังเข้ามาใกล้ๆกัน
คิวแม่ขาวเด้อบัดนี้
อิมานิ อัสสะ สิกขา ปทานิ สมาธิยามิ อิสิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง เอากล่าวลงกล่าว แล้วเอาพรพระ
<laughs> ไปให้อีก แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ต่อไปก็สิลงเมื่อขึ้นมาเฮือนพุ่นแหละ
จันตัวที่มาไข่ปะ เหี่ยวเลยลูกเอ้ย
อย่าไปหาชูนอัน แม่ยามแม่ยิ่งนะบัดนี้บวชแล้วเลยยินบ่ไอ้จั่ว เจ้านนท์ <laughs> ผู้ไปทายยุบสิม เอาแหละแดดก็อดเอาแล้วเนาะ
ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสอง.